A phụ tội bói đeo đây phụ tội ngang ngang gì ngang ngang làm ngang ngang Này ngang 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 chồng đập Ta muốn muốn ngang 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 này à. ngang ngang đi đi ngang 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 này đi à.

เป็นรื่องลยว้นเมาไลทาว่เรื่อป็นเ่อนทางดูไกลผูว่าจะแดนไม่มาดูเข้ามาที่คุยอย่างมากระเด็นอย่าับสมารอะไันแดนกระเด็นอะไรผู้บ่าว่ะนาเบื่อเชียน้เออนันมันดีอล่มา

เวลาสกิจะตรงนี้ลเนาะโเขาแจกม้วนี่เรื่อมาอรับเรื่องตมาเลอดีบาเลเฟลาบายี่ะอรับเปลยนยเนี่ยซนเสียน้ากาพี่เาพี่เาบาเลยว่ากัะรแต่จะเปนปคอก็ได้คิวว่าเรื่อคอลดอพี่เจ้เซนเสียหน้ากับมดูดูเกมแม่ไไหมกัาดว Tayo, 白 h Iceland 呢？哦、uh。Oh.